สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูจอยในวิชาภาษาไทยกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูจอยจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคเพื่อการสื่อสารค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ในการสื่อสารเพื่อให้ผู้พูดและผู้ฟังมีความเข้าใจตรงกัน เราต้องเลือกใช้ประโยคให้ตรงตามวัตถุประสงค์ ซึ่งประโยคที่ใช้ในการสื่อสารนั้นมีหลายลักษณะ ดังนี้ ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามค่ะ โดยประโยคบอกเล่านะคะ ก็คือ ประโยคที่มีเนื้อหาเพื่อให้คนฟัง รับรู้ว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร และเมื่อไหร่ ประโยคบอกเล่านะคะ จะเป็นประโยคที่ใช้ในการสื่อสารทั่วๆไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคบอกเล่ากันนะคะ วันนี้แม่พาฉันไปตลาด ฉันชอบอ่านหนังสือการ์ตูน น้องชอบเล่นฟุตบอล เขามีอาชีพเป็นตำรวจ ต่อไปนะคะ จะเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ ประโยคปฏิเสธนั่นก็คือ ประโยคที่บอกถึงการไม่ยอมรับข้อเสนอ หรือข้อตกลงต่างๆ เป็นประโยคที่บอกความปฏิเสธ ซึ่งมักจะมีคำว่า ไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ ประกอบอยู่ในประโยคด้วยนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคปฏิเสธกันนะคะ เช่น ฉันไม่อยากกินผัก น้องไม่ไปโรงเรียน พ่อยังไม่ได้กลับบ้านเลย พี่ไม่ชอบรดน้ำต้นไม้ ต่อไปนะคะ เป็นประโยคคำถามค่ะ ประโยคคำถามก็คือ ประโยคที่ต้องการให้ผู้ที่เราสื่อสารด้วย ตอบในสิ่งที่เราถาม หรือเป็นประโยคที่ต้องการคำตอบจากผู้ที่สื่อสารด้วยนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคคำถามกันบ้างนะคะ เช่น รองเท้าคู่นี้เป็นของใคร เธอจะไปดูหนังกับฉันไหม เหตุใดจึงมาโรงเรียนสาย เธอชอบกินทุเรียนหรือเปล่า ครูจอยมีข้อสังเกตมาฝากเด็กๆอีกเล็กๆน้อยๆนะคะ เด็กๆสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่ามีข้อสังเกตอะไรจากประโยคที่เราได้เรียนมา เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ประโยคบอกเล่าที่มีคำเป็นคำถาม เด็กๆจำไว้นะคะว่า ประโยคบางประโยค ถึงแม้ว่าเราจะมีคำต่างๆที่เป็นคำถาม เช่นคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน ก็อาจจะไม่ใช่ประโยคคำถาม เสมอไปนะคะ เพราะถ้าประโยคนั้นมีเนื้อหาที่เราไม่ต้องการคำตอบ เช่น ฉันจะพูดกับใครก็ได้ เธอคิดอะไรก็ให้สมปรารถนา เขาจะไปที่ไหนก็ไม่เป็นไร ประโยคเหล่านี้นะคะ เป็นประโยคบอกเล่าที่มีลักษณะคำเป็นคำถามค่ะ เด็กๆต้องสังเกตดีๆนะคะ คำเหล่านี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ไม่ใช่ประโยคคำถามค่ะ อีกหนึ่งข้อสังเกตนะคะ ที่ครูจอยนำมาฝากเด็กๆ นั่นก็คือ ประโยคบอกเล่าที่มีคำว่าไม่ หรือคำปฏิเสธต่างๆนะคะ เช่น ฉันยังเล่าไม่จบ เด็กๆเห็นคำว่าไม่ไหมคะ ที่คุณครูทำตัวสีแดงไว้ คำว่าไม่คำนี้นะคะ เราไม่ได้ปฏิเสธนะคะ แต่เราเพียงแค่บอกว่า ยังเล่าไม่จบนะ เพราะฉะนั้น ไม่คำนี้นะคะ จึงเป็นส่วนขยายกริยาค่ะ ต่อไปนะคะ แม่ทานอาหารไม่เผ็ด เหมือนเดิมเลยนะคะ คำว่าไม่คำนี้นะคะ ไม่ใช่การปฏิเสธค่ะ แต่เป็นการบอกเล่านะคะว่า แม่ทานอาหารที่ไม่เผ็ดค่ะ ต่อมานะคะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ ยายเดินไม่คล่อง เช่นเดิมเลยนะคะคำว่าไม่ ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ แต่ในประโยคบอกให้เรารู้ว่า คุณยายเดินไม่คล่องเฉยๆค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยคแต่ละชนิดแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนกันค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆลองช่วยกันพิจารณาประโยคต่อไปนี้นะคะ ว่าเป็นประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม หรือประโยคปฏิเสธค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ ประโยคที่1 พ่อของเธอทำงานอะไร เด็กๆคิดคำตอบเอาไว้นะคะ ประโยคที่2 ฉันพักอาศัยอยู่กับพ่อแม่ที่ชลบุรี ประโยคที่3 เขาไม่ได้ทำงานอยู่ที่นี่ ประโยคที่4 น้องไม่ชอบทำการบ้าน ประโยคที่5 พรุ่งนี้ฉันจะไปเที่ยวทะเล เด็กๆคิดคำตอบเสร็จหรือยังคะ ถ้าคิดเสร็จแล้ว เรามาดูคำตอบกันเลยนะคะ ในข้อที่1ค่ะ พ่อของเธอทำงานอะไร ประโยคนี้เป็นประโยคอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นประโยคคำถามนะคะ ประโยคที่2ค่ะ ฉันพักอาศัยอยู่กับพ่อแม่ที่ชลบุรี เป็นประโยคอะไรคะ เก่งมากค่ะ เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ประโยคที่3ค่ะ เขาไม่ได้ทำงานอยู่ที่นี่ เป็นประโยคอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ เพราะว่ามีคำว่าอะไรคะ ไม่ได้เห็นไหมคะเด็กๆ อยู่ในประโยคเลย ประโยคที่4ค่ะ น้องไม่ชอบทำการบ้าน เป็นประโยคอะไรคะ เก่งมากค่ะ เป็นประโยคปฏิเสธเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปค่ะ พรุ่งนี้ฉันจะไปเที่ยวทะเล เป็นประโยคอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ เป็นประโยคบอกเล่านั่นเอง เด็กๆ คะ เวลาเด็กๆ เจอประโยคเหล่านี้ในข้อสอบนะคะ เด็กๆ อย่าเพิ่งรีบตอบนะคะ เด็กๆ ลองพิจารณาดูให้ดีเสียก่อน ว่าประโยคต่างๆ นั้นเป็นประโยคอะไร ระหว่างประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ หรือประโยคคำถาม ขอให้เด็กๆ ทุกคนนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ สำหรับวันนี้ครูจอยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ